ว้ายผีปอบเฮ้ยมึงอย่ามากินไส้กูนะ ออกไป
โอ๊ย อะไรของมึงเนี่ย
ก็หล่อนจะมากินไส้ฉันไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่มึงเพ้อ
อะไร
ออกไปอย่ามากินไส้กู
โอ๊ย
อีบ้า ใครจะกินไส้มึง ก็มึงไง มึงอะเป็นปอบเจ้าจะกินไส้กู ดูดิเลือดยังเต็มมืออยู่เลย ฮัลโหล one two three four five เน่จะบอกอะไรให้นะ ถึงว่าฉันจะเป็นปอบอะฉันก็เป็นปอบเจนZ ฉันก็เลือกกินเด้อ ไส้กูไม่หวานไม่ต้องมากินหรอก ปล่อยกูไปเถอะ
คือกูไม่ได้จะกินไส้มึงปะ
แล้วไส้เน่าๆแบบเนี้ยคืนกูกินไปนะโอ้ยกูก็ได้เป็นไขมันอุดตันไตอีกรอบ แล้วไปลามมากนะลำทรงลำไส้เนี่ย มึงไม่ได้จะตายเพราะปอบหรอก มึงจะตายเพราะกินไม่เลือกเนี่ย แล้วถามจริง ตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อุ้ยถ้าหล่อนไม่ได้จะกินไส้ฉัน และไอ้แดงๆอะที่มือมันคืออะไร ก็เนื้อวากิวดิบเกรดกินได้ ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์ แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์ดิบเกรดโรงแรม 8 ดาวไงปอบอย่างฉันนะ ต้องกินคลาสโอมากาเสะเกรดพรีเมียมเท่านั้นแหละจ้า อีไส้เน่าๆของหล่อนน่ะยังเทียบไม่ติดเลย โอ้โห ดูถูกกันเกินไปละ ได้ ถ้าฉันไปล้างไส้นะ ก็อย่ามาขอกินก็แล้วกัน เฮ้ย